หลังกบฏแตงหวานกวาดล้างชนชั้นปกครองจนสิ้นจากอาณาจักรพระนคร ขอมราชวงศ์วรมันก็ได้สิ้นสลาย ส่วนที่เหลือก็ต้องหนีตายอพยพมายังเมืองเครือญาติ ต่อมากองทัพเสียมก็ได้มาตีเอาเมืองคืนให้ แต่ก็ไม่สำเร็จด้วยปราการที่เข้มแข็งแต่เดิม ได้พ่ายแพ้กลับไปจนพื้นที่รบดังกล่าวถูกเรียกว่าเสียมเรียบ ชาวขอมและชาวเสียมจึงได้อพยพลี้ภัยมายังเมืองละโว เพราะเมืองพิมายก็เกิดจราจล ทั้งเมืองเสมาและเมืองศรีเทพก็กลายเป็นเมืองร้างตั้งแต่คราวโรคระบาดครั้งใหญ่ ชาวเสียมคือกลุ่มคนที่พูดภาษาไตไทยที่อพยพมาจากจีนตอนใต้หลายยุคหลายสมัย และมาครั้งใหญ่ในช่วงสงครามมองโกลุกราน กลุ่มชาวเสียมที่สร้างบ้านเมืองเป็นปึกแผ่นได้ก็คือชาวสุโขทัยและชาวสุพรรณภูมิ เมื่อขอมพระนครอพยพมายังเมืองละโวจำเป็นต้องขยายเมืองเพื่อรองรับผู้คน ณ ศาสนสถานศูนย์รวมจิตใจของชาวละโว ชาวเสียมได้รวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันด้วยการร่วมสร้างพระมหาธาตุกลางเมือง โดยนำพระบรมธาตุศักดิ์สิทธิ์จากสถูปเดิมของเมืองมาบรรจุเอาไว้ โดยลักษณะของพระธาตุจะเป็นแบบขอม ส่วนปลายยอดจะมีนพศูนย์ซึ่งเป็นอาวุธและเครื่องสูงอันเป็นสัญลักษณ์ของชาวเสียมกุก พระปางเช่นนี้ได้สืบต่อมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์เพื่อหลอมรวมความเป็นเผ่าพันธุ์อันเดียวกัน แล้วจึงร่วมกันสถาปนาเป็นกรุงมหานครทวารวดีศรีอยุธยา โดยพระบรมราชาธิบดีที่หนึ่งโดยมีพระฉายานามว่าพระเจ้าอู่ทองตามรัฐบุรุษแห่งตำนานชาวเสียม ด้วยพระเจ้าอู่ทองเป็นเชื้อสายขอมจากราชวงศ์วรมันคำราชาศัพท์ในวังจึงเป็นภาษาขอม ส่วนภาษาที่ชาวเมืองใช้สื่อสารกันนั้นคือภาษาไทย เพราะภาษาไทยเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันตั้งแต่สมัยสุวรรณภูมิแล้ว หลังสร้างกรุงศรีอยุธยาได้3 ปี พระเจ้าอู่ทองก็รับสั่งให้จัดทัพใหญ่เพื่อชำระแค้นภายใต้ชื่อศึกขอมแปลพัก อันหมายถึงขอมผู้ทรยศเจ้านายของตน เพราะแต่เดิมนั้นทั้งเจ้านายและเหล่าทาสถูกเรียกว่าขอมทั้งหมด ต่อมาได้ถูกเรียกว่าพวกขมีขแมในภายหลังที่เกิดราชวงศ์แตงหวาน นั่นก็คือพวกลิ้นสองแฉกหอกข้างแคร่ของอยุธยาจวบจนปัจจุบัน ในการศึกครั้งนี้พระราเมศวรโอรสแห่งพระเจ้าอู่ทองนำทัพละโวอโยธยา ส่วนขุนหลวงพระงั่วนำทัพเมืองสุพรรณภูมิ บุกล้อมเมืองได้ปีกว่า ก็สามารถบุกถล่มเมืองนครธมได้อย่างราบคาบ กวาดต้อนชาวจามมาอยุธยา แต่กลับไล่ล่าเพื่อฆ่าอดีตทาสพวกขมีขแมหมายชำระแค้นให้แก่ชาวขอมและเสียมให้สาสมแก่ใจ กษัตริย์ราชวงศ์แตงหวานโดนสังหารในที่รบ พวกเชื้อพระวงศ์และทหารบางส่วนก็หนีอย่างหัวซุกหัวซุน